Hello my friend and others and and uh, go to the ice go to the ice. Hello guys, we must What the hell me? โอ้โห อะไรเนี่ย ไม่มีสัญญาณ เฮ้ย ประกาศ ประกาศ คนรอด เอา เอา กดข้ามเฉย โห ดูด่านเราสิ ด่านเพิ่ง เพิ่งมาถึงเอง ไป เก็บของไว้ด้วย แล้วซอมบี้กระโดดมาได้ไง รถใหญ่คันนี้เข้ารูไม่ได้ ต้องคันเล็กๆ นี้ก็ ขับผ่านผ่านเลย นี้จะทำให้ผ่านเลย
โอ้ขาเข็ด
สองสอง สองล้านกว่า <laughs> เหลือสี่ สี่หมื่น สี่หมื่นห้า ร้อย ปั๊มแรกเราเจอ รอบสุดท้ายนี่เรา เราบอกไว้เลย รถเรากลายเป็นรถถังแน่นอน แถม รถรถไม่เหลือชิ้นดีเลย เดี๋ยวใช้อันนี้ในการให้หมดก่อน เอา ติดอะไร เอาติด ติดเสาเหล็ก เชี่ย ครับ ฝากติดตามเราด้วยนะ ถ้าอยากติดตามก็ติดตามไปที่ อาร์ ซี เอส กับตันนะ ลากซอมบี้มาด้วย มันดีเหรอ ใครเคยมีบั๊กลากซอมบี้ เข้าปั๊มไหม ใครมีก็บอกด้วย ช่วยชมที่ช่วยดันรถก็ได้ โฆษณา ใส่ มันลงไป ยางนี้ก็แสนเองนะ ใช้ตังค์ทั้งหมดสอง สองล้านกว่าบาท ตอนนี้เหลือน้อยมากตังค์ แค่มือเดียวก็ได้เรา ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว อืมทุบ เอายางทุบเลย กลายเป็นเค โอ โกโก้คันเลย กระจกรถในเกมแตกเฉย เอารถถลาย โอ้โหเกือบตกด้วย ดูรถสิ เพิ่งเพิ่งเอาออกมาใหม่เอง รถ รถเพิ่งมาถึงปั๊ม อืม เติมน้ำมันก็ไม่ได้ ก็เจริญเกินเกม ตอนนี้ก็ สองโมงกว่าแล้ว เล่นเกมตอน ตอนหกโมงเช้าเลย ที่เขาตีลังกา รถตีลังกาเฉย ขึ้นได้แล้วไปขึ้น อืมปืนแทงเลย โอ้โห รถ ควบง่ายเกิน ตกใจหมดเลย โฆษณาอีกแล้ว อะไรเนี่ย มาเต็มหมดเลย ขอฟาร์มตังโฆษณาก่อนแป๊บนึงนะ
ปรากฏการณ์ใหม่ของรสชาติ Black Coffee ผมเลือก Birdy Black Zero เข้าถึงรสชาติ Black Coffee ผลิตจากกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงกลิ่น หอมอโรมา เต็มรสชาติ Black Coffee Zero น้ำตาล Zero ความหวาน ดื่มง่าย ถ้าเป็น Black Coffee ต้อง Birdy Black Zero รสชาติกาแฟชัด หอมจัดเต็ม
นี่ไงฟาร์มตังในโฆษณาเอา เดี๋ยวใส่แมสดีๆก่อน วัน ในเกมนี่มีวันพีเยอะมาก ตอนนี้ก็สามร้อยกว่าแล้ว เออซอมบี้กระโดด เฮ้ย ตก ตกรถดิ เออ <laughs> มันบอกใคร ใครอยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้นะ โอ้ย เอายางทุบสักบาทอีกไก โห ทางนี้ชันจัด โอ้โห เหยียบอะไรเนี่ย ยาง ยางถึงกับ ติดเลย เดี๋ยวรอรถคันใหม่ลงมาถึงก่อน โอ้ย ตกใจหมด ถังน้ำมันมาได้ เออ เออ รถติดเลย แงกเลย ปืน เมื่อกี้คัดนะ เพราะว่า มัน มันชนติดเลย ใช้รถคันใหญ่อย่าลงรูเด็ดขาด รูเล็กๆ นี่ต้องคันเล็กๆ รถดับเพลิงก็ยังเข้าได้ แต่รถทีเล็กเข้าไม่ได้ โหของกระจายเยอะสัส
มึงเรื่องโอ้กูเหม็นโตดเด้ มึงขี่บ่เนียบความหมายน่ะ
ก็คือแม่ โหรถ เทอร์ เทอร์โบที่งอเลย งอหักเลยเมื่อกี้ เอาไว้นี่เอ้า หรือว่ามันจะหายไปแล้ว เกมนี้เคยเล่นแล้ว ดูเล่นก่อน ให้เป็นสายเติมก็ ตังเยอะนะ โอ้กดผิด กดผิดเฉย โห รถคว่ำเลย ปีน ปีนเอาเองก็ได้นี่ ใครเล่นแล้วเอาทำคลิปให้ดูหน่อยนะ โหของกระจายหมดเลยว่ะ คนที่หนึ่งคนคนซอมบี้ เดี๋ยวเอาซอมบี้ ฮะ มันไม่คือใน จี ที เอ เหรอ ลากลาก ไม่เอาซอมบี้ไปด้วยว่าเรา เอาซอมบี้ไปด้วยดิ เดี๋ยวห้ามตกรถนะ เราตกรถแล้ว ไอ้ซอมบี้ใหญ่นี่กระดูกเคลื่อนหรือเปล่า โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้กับงอหักเลย ใบเลื่อย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยซอมบี้ ซอมบี้ขวางจัดมาก อันนี้คือโรงงาน เขา โรงงานลูกชาว <laughs> ถังน้ำมันระเบิด เลย เดี๋ยวฟาร์มตัง มันต้องดูราคาด้วย ราคามันเริ่มแพง ไม่ต้องฟาร์มก็ได้ เก็บไว้ทำคลิปไง ยังไม่ได้เปิดระบบสมัครสมาชิกเลย จะเปิดแค่สามสิบห้าบาทก็ได้ ตีลังกาหมุน นี่ สามตลบได้เฉย เอาปืน เอาปืนงัดมันลงมา งัดต่อ งัด งัดซอมบี้ลงมา คน เอ้าเราจะไประเบิด ถ้าขึ้นสีเหลืองเราเราเอาดี เกมนี้ไม่เคยเล่นนะ กดจิ้มจิ้มนี่ <laughs> พี่เขาชนะเฉย คลิปนี้ก็ลาก่อนไปนะครับ บ๊ายบาย